กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม อาร์ โอ วี ในเซิร์ฟ beta ซึ่งผมได้ไปเห็นเอ่อการ rework skill มาจากช่องของคุณหญิงโสแห่งเมืองทิพย์แล้วบอกเลยมันน่าสนใจมากกันเราก็ต้องลองก็จะมีในส่วนตัวของสลิมแล้วก็น้องทีรี่ไปเราไปลองกันเลยดีกว่า ตัวแรกเอาเป็นอ่านี่ละกันกระต่ายป่าครับผม แล้วก็กระสอบทรายของเราเป็นคิกซี่ครับผมเพราะว่าสลิมไม่ใช่ main กูครับผมสามารถโดน nerf ได้ ถ้าจะเอา
ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ อ่านไฟล์ล่มเหลวกรุณา เช็คการตรวจสอบหน่วยความจำด้วยค่ะ เช่น เอส ดี card วงเล็บปิด ว่าใช้งานได้ตามปกติไหมคะ
แม่งเอ้ยกูต้องกด reset เกมแล้วเข้ามาใหม่นะอ่ะงั้นไม่เป็นไรครับผมมาแล้วมาดูน้องสลิมกันดีกว่าครับผมว่าน้องเนี่ยโดนปรับอะไรบ้างทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะแค่สารแนอยากมาเล่นครับผม
สลิมมาเอี้ยวได้เวลาปาหอกเอี้ยว
สิ่งที่โดนปรับของน้องเลยนะผมก็คือ skill สองครับผม
นี่นะแต่โดด
เอ้ามันก็ดูปกตินี่นามันก็แค่โดดยึงยึงแต่นี่ครับผมความพิเศษของมันคือ
ปับดับ โดดตีปลาหอก โดดปลาหอก
ระหว่างที่โดดมันสามารถปาหอกแล้วก็สามารถแบบ
โดดปลาหอกโคตรเท่โดดปลาหอก
เขาเรียกว่าอะไร พุ่งไปข้างหน้าแต่ว่าพอกดปาหอกปุ๊บเราสามารถหันอนาล็อกของเราอะไปข้างหลังได้แล้วก็จะโดดไปข้างหลังเว้ยแบบสมมุติว่าศัตรูไล่ตามอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรแบบหลอกล่ออะเออแบบทำท่าเหมือนจะโดดใส่แต่ที่จริงแล้วก็ <laughs> กูพูดอะไรเนี่ยทำท่าเหมือนว่าจะโดดไปข้างหน้าแต่ว่าเรากดปาหอกแล้วเราก็สไลด์กลับมาข้างหลังแล้วกูทำบ้าอะไรวะเนี่ยส่วนน้องทีรี่นะผม
ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวหนูรีวิวตัวเองเอง
เออเออโอเคโอเค
อ่า สิ่งที่โดนปรับของหนูนะคะ บอกเลยหนูโดนปรับครั้งนี้ติดเบต้าแน่ๆ บอกเลยนี่
เป็นไงการตีมันอาจจะดูปกติใช่ไหมล่ะมันก็ตีแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะปกติแต่ว่าเดี๋ยวดูนี่นะแป๊บแป๊บ เอ ไอ Tank เออแล้วก็เอาคลิกซี่มาคลิกซี่มาอืมอยู่ตรงนี้ตีไม่ถึงอ่ะกดตึ๊บมาอีกนิดนึงตีถึงไหมไม่ถึงเว้ยอ่ะนี่น่ะน่าจะถึงแล้วนี่ไงคะหนูสามารถตีทะลุได้โดยที่ไม่ต้องกด skill สองโอ้กว่ามึงจะรีวิวได้แล้วมึงไม่ตัดออกอะไรทีรี่ก็หนูอยากให้เห็น real time ไงส่วนถ้าเกิดใช้ skill สองเนี่ยก็จะเป็นการปาให้ไกลขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่กด skill สองเราก็จะปาทะลุได้เหมือนเดิมไม่สิปาทะลุใหม่ได้โอ้โหสุดยอด
บอกเลยเท่สุดๆเลย นี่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 ตายซะอีกคิกซี่ฮะลูก จี เอ็ม เหรอ
เมนทีรี่บอกเดี๋ยวกูโดนนะเฮ้ยแล้วก็ในส่วนตัวต้นไม้นะครับผมตัวนี้ก็โดนรีวิว <laughs> rework มานานแล้วแต่ว่ายังไม่เอาเข้าเซิร์ฟสักทีไม่รู้ทำไมน่าจะยังหาจุดลงตัวไม่ได้มั้งตอนนี้น่าจะโกงเกินแต่ว่าก็มีประมาณนี้ผมเอาง่ายๆเลยคือสลิมสามารถกระโดดไปแล้วก็ปาหอกระหว่างกระโดดได้ส่วนทีรี่ skill ไม่ต้องกด skill สองก็สามารถตีทะลุได้ผมผมว่าทีรี่เนี่ยน่าจะติด meta เคลียร์ creep เก่งแน่นอนครับผมนี่คือมึงไม่สนใจกูเลยเหรอ I am Groot ก็มึงโดน rework มานานแล้วให้กูสนใจอะไร ทุกคนเขาก็น่าจะรู้หมดแล้วว่ามึง rework อะไรมา rework บ้าอะไรก็ไม่รู้เป็นแท้งแต่ว่ากระโดดได้โคตรไกลเลยดู ดูดูมัน มันมีสายหมิงอะไรด้วยวะ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะผมก็ คือกูสิ้นคิดอะคือกูไม่รู้จะทำอะไรกูก็ <laughs> หากินกับ ตัวโดน rework โอ้ย ชีวิต